ขอบคุณมากนะฮะ
มานี่เลยครับ
ขยับมาเลยค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ยได้เลย
อ่ะเชิญจ้ะ วางเลยครับวางได้เลยครับ
เชิญครับวางครับคนต่อไปวางเลยครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต่อไปมาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วางเลยครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
4 4 2
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เร็วๆนิดนึงครับ
พี่เก้าสวัสดี
ครับ
เป็นหมาของพี่เก้านะ
ผมนะ ชนทุกคนเลยตอนนี้
ครับเร็วๆนิดนึงครับ
พี่เก้าจำแอค Sunday April ได้ปะจำแอค Sunday April ได้ปะเฮ้ย จริงเหรอ นี่ มีพวงกุญแจรูปพี่เก้าอยู่ด้วยนะ สวัสดีค่ะน้องอาร์ต
นั่งบนดอยแล้วได้เห็นพี่เก้า
เหนื่อยไหมอ่ะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยครับสบายมากครับ
เป็นกั๊พอ้าวนะคะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณอัพเปิดของขวัญครบหมดยังอ่ะ
ยังไม่หมดเลยครับ
พี่เก้าปีหน้าจะสอบเข้าแล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นบลูทูธนะ
เป็นอะไรนะ
บลูทูธแผ่นเสียงอ่ะ
ขอบคุณนะคะบูสขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ